สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไซรัปนะคะ น้ำเชื่อมนะคะหญ้าหวานกลิ่นใบเตยนะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เคยชินกับการที่จะมาทานหญ้าหวานน้ำหวานจากหญ้าหวาน วันนี้แนะนำเลยนะคะ โดยเฉพาะสวแต่จริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนะผู้ใหญ่วัยรุ่นหนุ่มสาว ถ้าชอบความหวานนะหรือว่า เครื่องดื่มอาหารที่เราต้องใส่ความหวานเข้าไป วันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกในการที่เราจะดูแลสุขภาพนะก็คือการใช้เป็น น้ำเชื่อมนะจากหญ้าหวานนะความหวานจากหญ้าหวาน อันนี้ฝากไว้เลยนะวิธีทำก็ง่ายๆพี่น้องก็เดี๋ยวตามจะทำให้ดูนะง่ายๆมากๆนะแต่เนี้ยก็คือเป็นเรื่องราวที่จบคลิปแล้วนะแต่ตามเอามาใส่ไว้ต้นคลิปนะส่วนวิธีการแต่ตามก็ทุกคนก็ดูได้เลยนะง่ายๆไม่ได้เยอะแยะอะไรนะแล้วก็ จะเป็นไซรัปหญ้าหวานแล้วเนี่ยใส่เป็นกลิ่นใบเตยด้วยนะแล้วก็นี้มันเหลือที่ก้นหม้อ ชะตามก็ใส่ใบเตยแบบไปเยอะๆอีกนะก็จะได้ความหวานหน่อยๆแล้วก็จะได้เป็นน้ำใบเตยอีก1ขวดใหญ่ๆสำหรับเอาไว้ให้กับคนในบ้านได้เป็นน้ำใบเตยได้ทานกันอีกนะพี่น้อง โอเคไปดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะ ก็คือว่าทำวันนี้ทำ4ขวดใช่ไหม เพิ่มเติมแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> ทำ4ขวดก็คือว่า3ขวดนี้เดี๋ยวแตมก็จะเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะก็ทานได้อีกหลายวันนะส่วนนี้ก็เดี๋ยวเอามาใช้เลยนะ1ขวดนะคะ จะดื่มนะจะเป็นเครื่องดื่มอาหารนะถ้าชอบความหวานจะเพิ่มความหวานก็นึกถึงไซรัปนะฮะ ไซรัปใบเตยน้ำเชื่อมใบเตยนะหญ้าหวานใบเตยนะ สูตรบ้านสวนง่ายๆทำได้เองที่บ้านจ้า ไซรัปหญ้าหวานนะพี่น้องค่ะน้ำเชื่อมหญ้าหวานนะฮะทำไว้นะไว้แบบปรุงนะทำน้ำร้อนก่อน ต้มน้ำร้อนแล้วนะ ใส่หญ้าหวานไปเลย ปลูกเองก็ได้จะซื้อก็ได้นะจะตามปลูกเองนะคะ เก็บล้างแล้วก็ตากแดด หวานหวานหวาน คือทำ น้ำเชื่อมหญ้าหวานนะพี่น้อง ถ้าเราแบบไม่ให้แบบกลิ่นมันแบบบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนะ แต่คนไหนสายหวานนี่ต้องทำนะ เพราะว่าชะแตมมาชอบหวานมากกินอะไรก็ต้องหวานกับข้าวหวาน จะทำอะไรหวานไปหมดเลยนะ ก็เลยจะต้องหาวิธีอะที่จะต้องหาอะไรที่มันมาแทนน้ำตาลเพราะเราก็สวนะสูงวัยนะ ถ้าเราไม่ดูแลควบคุมน้ำตาลนะมันก็จะไม่ได้นะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็เบาไฟนิดนึงก่อน ค่อยๆเดือด เบาๆเบาๆไป พี่น้องต้องใส่เป็น ต้มไว้กิน 2-3 วันได้พี่น้อง เดือดเบาๆเบาๆก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว ใส่ใบเตยนะพี่น้องมันจะได้เป็นหญ้าหวานกินใบเตยนะ หญ้าหวานหญ้าหวานใบเตย พี่น้องก็ขยี้ขยี้เขาหน่อย ขยี้กลิ่นเขาได้อ๋อนี่ล้างแล้วนะ สายหวานนะสายหวานต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่ไปแบบนี้เลยนะเพื่อจะได้ให้เขา ออกกลิ่นเยอะๆนะ ถ้าไปมัดเดี๋ยวกลิ่นเขาจะ ให้กลิ่นออกเยอะๆกลิ่นให้กลิ่นมากบกลิ่นหญ้าหวานนะ บางคนไม่ชอบแต่สำหรับเจแตมาชอบแต่นี่ทำเผื่อ สำหรับบางคนที่เขาไม่ชอบกลิ่นหญ้าหวาน ก็จะได้เป็นน้ำหวานกลิ่นใบเตยอะไรเงี้ยนึกออกไหมไซรัปกลิ่นใบเตยไซรัปหญ้าหวานกลิ่นใบเตยนะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดปุดๆๆๆก่อน ปิดฝาก็ได้นะคะ ปิดฝาแอมๆไว้ นะ อันนี้คือ เป็นน้ำนะสุขภาพนะสวทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นสว40ขึ้น50ขึ้นเนาะเนี่ยจะตามอีกปี2ปีแต่ก็จะ50แล้วนะพี่น้องเพราะงั้นแล้ว อะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพเราต้องดูแลกันไว้นะคะ กาแฟบางคนก็ชอบดื่มกาแฟใช่ไหมกาแฟชาจะตามดื่มชาทุกวันนะ ชากาแฟโกโก้นะ น้ำปั่นน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เครื่องดื่มต่างๆที่พี่น้องชอบนะฮะ แทนที่เราจะใส่เป็นน้ำตาลหรือว่าคือน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้ำบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราได้น้ำผึ้งแท้มาหรือเปล่าไง ถ้าพี่น้องได้น้ำผึ้งแท้โอเคมันก็โอเคไปใช่ไหมแต่ถ้าพี่น้องไม่ได้น้ำผึ้งแท้ๆเนี่ยนะก็เลือกเป็นทางเลือกแบบนี้นะหญ้าหวานพี่น้องจะปลูกเองก็ได้นะหรือว่าจะซื้อก็ได้นะสำหรับพี่ตามก็ปลูกเอาไว้เนาะ 2-3 ต้นนะคะมันก็จะพอได้กินอยู่นะ ค่อยๆเก็บตากแห้งเอาไว้นะแล้วก็ไว้มาใช้ปรุงอาหารเวลาทำกับข้าวถ้าเกิดจะทำทานเองหรืออะไรอย่างเงี้ยจำก็ชอบใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะนะสวนะคะจะได้สาวกันนานๆนะสุขภาพดีกันทุกๆคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวชิม อันนี้เป็นคลิปแบบไม่ตัดตรงนี้ยังไม่ตัดต่อนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปกรอกใส่ขวดแล้วเดี๋ยวเราจะได้เก็บเขาไว้ใช้นานๆ ก็ไม่นานอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเราใส่ขวดไว้ 2-3 ขวดนะ แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็หยิบมาใช้นะ วันละขวดครึ่งขวดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองชิมเขาก่อนนะ ลองชิมเขาก่อนนะว่าเป็นยังไง หวานจัด <laughs> หวานจัด ยิ่งต้มก็จะยิ่งหวานนะ ยิ่งต้ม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 เนี่ยก็จะหวาน หวานมากๆนะพี่น้อง นะ ชิมนะ ถ้าคนอื่นชิมเนี่ยจะหวานมากๆแหละ แต่สำหรับแจมแล้วมันก็หวานปกตินะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินหวาน <laughs> โอเค เก็บไว้ใช้ได้หลายวันนะ ก็จะเป็นหญ้าหวานนะกลิ่นใบเตยนะนี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ทุกคนที่เป็น FC แตมควรจะทำไว้ดื่มนะ คนไหนจะทำแล้วแบ่งปันก็ไม่ค่อยมีเวลาพี่น้อง <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะทำให้นะถ้าจะแพ็คส่งนะแพ็คส่งให้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกัน เดี๋ยวแต่อย่าเลยอย่ารับปากเลยนะเดี๋ยวรับปากแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้มันเสียสัจจะกัน แก้ไขพี่น้องไม่รับปากนะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นะตั้งแต่เช้าจะตามตื่นประมาณตี 5นะยาวไปจนถึง7ทุ่ม2 ทุ่มอ่ะแล้วกว่าไอ้แตมจะอะไรปุ๊บเราก็ต้อง 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งแต่ต้องรีบนั่งสมาธิละแล้วแตมก็หลับเร็วนะทุกวันนี้นะคะก็ประมาณไม่เกิน4 ทุ่มอ่ะแตมก็หลับแล้วนะมาคือนั่งสมาธิเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งแล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรแป๊บหนึ่งเนี่ยไม่เกิน4 ทุ่มอ่ะแตมก็จะหลับแล้วนะ ก็ เอาเป็นว่ามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันพี่น้องไปซื้อหญ้าหวานมาปลูกนะหรือว่าไปหาซื้อหญ้าหวานมานะแล้วก็ใบเตยจริงๆใบเตยหญ้าหวานเนี่ยทุกคนควรจะปลูกไว้ที่บ้านนะคะ สิ่งที่ทำมาให้พี่น้องดูเนี่ยนะมันก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีกินมีใช้อยู่ที่บ้านของเรานะคะไม่ว่าเราจะหุงข้าวจะหุงข้าวหม้อดินเนี่ยจะมันก็ใส่ใบเตย หรือว่าใครหุงข้าวหม้อไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่น้องลองใส่ใบเตยเข้าไปคือใบเตยเนี่ยมันจะเป็น signature ของบ้านเราแล้วกลิ่นใบบ้านเรามันจะเป็นกลิ่นใบเตยที่ดีงามมากนะก็ฝากไว้อีกหนึ่งใบเตยอีกหนึ่งต้นที่เราควรปลูกแล้วก็อีกหนึ่งต้นก็คือหญ้าหวานนะถ้าเกิดเราปลูกไว้อย่างจะทำส่วนใหญ่จะทำยกครัวไว้ในสวนใช่ไหม ก็ เวลาเราจะทำอะไรถ้าเราต้องการความหวานจะทำก็ไปเด็ดหญ้าหวานหรือไม่ก็เอาหญ้าหวานใส่กล่องนะใส่กล่องใส่แก้วไว้เงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดฝาไว้ถึงเวลาก็หยิบใช้ง่ายๆนะหรือในครัวเรายังไงก็ได้แล้วแต่ถ้า ปลูกเอาไว้ใกล้ๆครัวอย่างเงี้ยนะเราก็เด็ดมาใช้ได้เลยนะหญ้าหวานง่ายมากนะคะโอเคเดี๋ยวแตมก็จะพักเขาไว้ ให้เย็นแล้วเดี๋ยวแตมจะกรอกใส่ขวดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเก็บไว้ใช้เลยวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็อีกขวดที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้ใช้นะ 2-3 วันได้นะก็มาทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะพี่น้องจ๋า ได้เวลากรอกน้ำแล้วจ้ะ <laughs> ไซรัปนะคะไซรัปหญ้าหวาน เมื่อกี้แตมก็ไปทำภารกิจอื่นมาเนาะก็ปล่อยให้เขาเย็น เดี๋ยวให้ดู นี่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวจะลองชิมเขาหน่อยนึง เขาจะหวานก็เดิมอีกนะเพราะว่า เขาจะออกความหวานมาอีก หวานหวาน <laughs> คนชอบความหวานนี่แบบได้เลยนะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกรวยที่มันมีตัวกรองด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกรอกเขานะ คือที่เมื่อกี้ไม่รับปากว่าจะกรอกแล้วแบ่งให้พี่น้องทางออนไลน์อะเพราะว่าแต่ไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่าไง พี่น้องก็ปลูกแล้วก็หรือไม่ก็ซื้อมาทำเองน่าจะดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะอยากจะแบ่งปันนะเนี่ย เพราะมันอยากให้ทุกคนสุขภาพดีไง แต่ก็ลองดูแล้วกันนะอยากให้กรอกอยากให้ทำให้ก็ได้นะ ตั้งแต่ที่ไม่ได้ทำออนไลน์ไม่ได้ไลฟ์นะพี่น้องโอ้โหภารกิจ งานเยอะเยอะนะอยากจะแวะมาทำไลฟ์ทำอะไรทำอะไรนี่ก็ไม่ได้นะ นี่ ได้ละ1 ขวด แล้วก็ ปิดฝา ฝานี้เดี๋ยวมันจะกึบกึบเดี๋ยวให้ลูกชายบิดให้ มันต้องกึบกึบด้วย เรียงไว้เลย โอเค น่าจะได้หลายขวดนะเนี่ย บรรยากาศบ้านสวนดีๆพี่น้อง บรรยากาศดีนะ แต่มีงานออฟไลน์ข้างนอกแต่ก็ขับไปทำงาน ไหนอยู่บ้านฉันก็มีเรื่องราวต้องทำเยอะแยะ ระวังมันจะล้น โอเค นี่ได้2 ขวดแล้วนะ มันก็ไม่น่าจะเสียง่ายนะพี่น้อง เดี๋ยวจะต้มใบเตยให้ลูกชายด้วย เดี๋ยวน้ำที่หวานๆเหลือก้นหม้อ เดี๋ยวจะใส่ใบเตยเข้าไปอีกทำน้ำใบเตยให้ลูกชายสักขวดหนึ่ง โอเค3 ขวดแล้วนะ หวานจัดจัด คือที่บอกว่าต้องทำแบบนี้ก็คือเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะ คือถ้าเรายังใช้น้ำตาลปกติอ่ะมันจะเสี่ยงต่อสุขภาพมากๆนะเพราะเรา ไม่ว่าจะเด็กอ่ะเหมือนลูกชายแตมลูกสาวแตมก็ต้องออกกำลังกายอย่างเงี้ยคนที่แตมรักในครอบครัว แตมก็อยากให้เขากินแบบว่าเป็นน้ำเชื่อมแบบเป็นความหวานจากหญ้าหวานนะ มันสบายใจอ่ะ มันก็หวานเหมือนกันแรกๆก็ไม่ชอบนะ หลายๆคนจะแตมเชื่อว่าจะไม่ชอบหญ้าหวานอ่ะ เพราะติดน้ำตาลไง มันเป็นอุปทานนะพี่น้องค่ะ เมื่อไหร่ที่มันเป็นความเคยชินอ่ะมันเคยชินว่าเราต้องหวานแบบนี้แบบนี้ ลองมาเป็นเคยชินแบบหญ้าหวานดู อุ้ยพอดีพอดีมากเลยเนี่ย หม้อนี้ได้4 ขวดนะ โอเค เดี๋ยวเหลือก้นๆจะต้มน้ำใบเตยให้ลูกชาย โอเค ตรงนี้ก่อน ปิดฝานะ อันนี้ก็เป็นความหวานก้นหม้อนะคะเสียดาย <laughs> เสียดายก็คือเอาใบเตยมาเพิ่มนะก็จะเป็นความหวานหน่อยๆนะจะได้ความหวานหน่อยๆหวานไม่เยอะแล้วก็จะได้ใบเตยก็กลายเป็นน้ำใบเตย น้ำใบเตยนะนี่ก็คือเดี๋ยวจะใส่ขวดใหญ่ๆนะ ให้กับเด็กๆนะในคนในบ้านได้แบบร้อนๆนะแบบร้อนๆนึกอยากจะได้รับความสดชื่นนะก็น้ำแข็งใส่แก้วแล้วก็รินน้ำใบเตยได้เลยนะอันนี้คือ เป็นเมนูที่สุขภาพนะแล้วก็สำหรับคนที่ คือตอนนี้คือก่อนหน้านี้เชตามจะบอกว่า เจริญธาตุไฟนะแล้วก็ ทานชาที่ทำให้เป็นเหงื่อนะอะไรเงี้ยแต่บางคนเนี่ย เขาจะมีความร้อนเขาเรียกว่าธาตุไฟในตัวเองมันเยอะเพราะงั้นแล้ว ก็ต้องเบรกด้วยการใช้เป็น สมุนไพรที่เพิ่มธาตุเย็นเข้าไปด้วยนะ คือเรื่องของเรื่องคือลูกชายอ่ะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาออกกำลังกายเยอะแล้วรู้สึกว่า ธาตุไฟน่าจะเยอะ <laughs> ธาตุไฟเตโชชาติเยอะเตโชธาตุเยอะนะก็เลยบอกให้ภาวนา ธาตุน้ำก็คืออาโปกะสีนังแล้วก็เชดำก็จะต้มเป็นน้ำใบเตยให้เขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะเดี๋ยวเว้นมีเวลาเดี๋ยวแตมก็จะทำให้มันจะมีใบยะนาง เนี่ยนะใบยะนางแล้วก็ผักบุ้ง นะใบยะนางผักบุ้งแล้วก็ ใบบัวบกนะฮะแล้วก็ใบเตย4อย่างเนี้ยนะเดี๋ยวเราจะมาปั่นรวมกันนะแล้วก็ใช้น้ำเชื่อมหญ้าหวานเนี่ยมาเป็นตัวประสานแล้วก็สามารถดื่มได้ด้วยอันนั้นคือดื่มแบบสดๆแบบไม่ต้องมาต้มแบบนี้นะแต่ตอนนี้คือทำแบบต้มไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะบางที เขายังไม่เคยชินกันเราค่อยๆแทรกสุขภาพไปเรื่อยๆให้กับคนในบ้านของเราแล้วก็ตัวเราด้วยได้ทานกันไปเรื่อยๆนะนี่ก็เดี๋ยวเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้น้ำใบเตยอีก1ขวดใหญ่ด้วยนะพี่น้อง โอเค คนไหนได้ดูคลิปนี้นะ ก็ขอ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนน่ะ สายหวานน่ะ <laughs> คงจะเป็นประโยชน์กับสายหวานนะ หลายๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนลองไปปรับใช้ ลองเอาไปทำทานดูนะ เพราะว่าแตมเนี่ยเป็นคนชอบกินหวานมากๆตั้งแต่เกิดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะ ต้องหวานนำอ่ะ ต้องหวานนำ ไม่ตำส้มตำนี่คือหวานนำ เหมือนจะเป็นน้ำเชื่อมนะ <laughs> เหมือนจะเป็นส้มตำเชื่อมอย่างเงี้ยนะ หวานนำนะ เปรี้ยว หวานนำ เผ็ดตามอย่างเงี้ยนะ โอเค ใกล้เดือดแล้ว เดี๋ยวไปเทใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็น ไปให้กับคนในบ้านเขาได้ทานกัน น้ำใบเตยนะ หญ้าหวาน คลิปนี้แถมน้ำใบเตยด้วย1ขวดนะพี่น้อง โอเค กรอกน้ำใบเตยไว้ทานกัน เมื่อกี้ที่เราต้มนะ แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ เดี๋ยวชิมให้พี่น้องดู เมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมให้ดูเนาะ แต่จะชิมแล้วมันจะหวานนิดหน่อย ไม่หวานเยอะ เพราะมันเป็นเศษของ อะไรเขาเรียกอะไร เศษ เป็น เศษของไซรัปหญ้าหวาน ชิม จะหวานหน่อยๆนะ หวานไม่เยอะนะ แต่ถ้าชอบหวานเยอะก็ เอา น้ำเชื่อมของหญ้าหวานมาใส่ได้ แต่นี้ขวดนี้คือเน้นใบเตยนะคะ
จะหา นกทั่วแผ่นดิน จากที่นอนที่กิน เหมือนคนสิ้น อะไร หากรถธานี ไปชิมพี่ก็ จะตามโดยไม่ว่า
ใช้ที่กรองแบบมีกรวยแบบมีตะข่ายนะพี่น้อง ง่ายสะดวกนะเดี๋ยวนี้เนาะเขาออกแบบมาให้เราใช้งานง่าย โอเค เดี๋ยวตามจะเทหม้อเลย <laughs> ใช้หม้อเทเลย พอดีเป๊ะ โอเค ไม่เป๊ะเท่าไหร่นิดหน่อย โอเค คราวนี้พอเราได้ขวดหนึ่งแล้วนะ เราก็เนี่ยระหว่างวันใช่ไหม อย่างนี้เลยพี่น้อง ชื่นอกชื่นใจ นะ เราจะได้น้ำใบเตย แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่หวาน มันไม่ฉ่ำนะ มันฉ่ำไม่พอนะ นี่ก็ใส่อันนี้เข้าไปอีก นี่ที่เราเตรียมไว้ ใส่เข้าไปเลย นิดหน่อย ไม่นิดหน่อย <laughs> เจ๊แต่เป็นคนชอบหวานนะพี่น้อง เนี่ยถึงต้องหาวิธีการนะ อ่ะ ชิมชิมชิม ชิม สดชื่นนะคะ ออกนอกบ้านก็พกได้นะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำหวานนอกบ้าน ชากาแฟโกโก้ น้ำข้างนอกเนี่ยมันเป็นหวานแบบสมัยใหม่พี่น้อง มันเสี่ยงเบาหวานความดันมากเลยนะ ชิม ชื่นอกชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจมากๆนะคะ โอเค ไปแล้วนะพี่น้อง ขอทุกคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อวยพรกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนะ งวดต่อไปนี้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1ทุกคนนะคะ ไปก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมนะ ครอบครัวไอแตม แล้วก็น้องหมู ไม่ใช่น้องหมู น้องแมว น้องหมู น้องหมา น้องกา น้องไก่แหละ พูดเป็นไอ้นี่ไปนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ น้องแมว น้องแมว น้องหมา เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ